วันนี้ชาลอตบอกแม่ว่าอยากมาวัดนะคะ นี่ ไปชาลอตเดินขึ้นไปเลย You walk with her. ฝนจะตกแล้วนะคะ ดีจังเลยเรามาฝนหยุดพอดี ให้พ่อทำให้ ชาลอตถือทีเนี้ย เออ เอามาลอยเลย สาธุ สาธุ เออ สวยมาก สวยงามมากดูสิ
Mommy, why are there pennies in there? Why are there pennies in there? Mommy?
หืม ของชาลอตไปไหนแล้ว ดอกไม้ชาลอต ชาลอตจุดได้ เอาอันนี้จุดเทียน เออ นั่นแหละ เอาเข้ากันอย่างนี้ เออ เอาติดกันแล้วก็จุด ห่วย โอ้ ดับ ดับเลย ไม่ตั้งของชาลอตได้ง่ายจัง ของแม่ตั้งไม่ได้ โอ้ย เดี๋ยวโดนหน้า ไป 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 โอเค นะ ชาลอตถอดรองเท้าก่อนนะ ออกมาทางนี้ ชาลอตเกิดปีอะไรปีหมา นั่นปีจอนั่น
Dog.
ชาลอตเอาอันไหนหยิบเอาไอ้ใบอันนี้มาปัก นี่ เอาใบอันนี้ นี่
I would choose.
เอาดอกเอานี่ใส่
I want to choose.
เอาชาลอตชุดเองแม่เอาอันนี้
I want
เดี๋ยว
Here.
เออชาลอตเอาอันนี้ โอเค
Can I
เอาปักเสียบใส่ เสียบใส่มันแม่นี่ It's a her year doggy.
Oh, yeah. Can you do it?
I can.
เปิดอันนี้ออก เออ แล้วก็ดึง ดึง
That's it. Pull it through.
เออ ดึง เออ I have a lot of sweet. ชาลอตไอ้ปักตรง dog year เลย เพราะว่าชาลอตเกิดปี dog แล้วก็สาธุนะ เอาเหรียญหย่อนนี่นะ เดี๋ยวแม่อุ้ม เอาตังค์ ชาลอตสั้นสาธุด้วยนะ หยอดหยอดแล้วก็สาธุ มา ไปพับพับเออแล้วก็หยอดลงไป โอเค แล้วก็เอาน้ำเทเลย เดี๋ยวแม่อุ้ม มา โอเคท่านเลย เออ เทอีกรอบนึง เทสามรอบ เออ เทท่านเลย เออ เอาเทท่านจ้ะ ตั้งได้ไหม เอ๊ะ Take off your shoe and then can you put the coin in there? No. Can you put the coin like them? No, somewhere in there. Like them.
He try to do it. <laughs> ชาลอตได้ยัง
Look at this.
อันนี้ look at this. โอ้ชาลอตอย่าไปขยับนะ โอ้โห ตั้งได้ สวยงาม
Daddy,
Oh.
look.
Oh.
ตั้งได้ไหมชาลอตไม่ปีน Can or not? <laughs> อุ้ยวิวจากนี่อ่ะสวยมากเลยนะ